เฮ้ย
กูนึกว่าคน
มีคนมีคนล่างล่างล่างเนี่ยเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้มือใหม่ลองยิงมาแล้วมาแล้วนี่มือใหม่ครับโอ้โอ้หืมโอ้ ไอคนคนไอเฮียคน
Yuna, you've got this.
ตายแล้วทุกคนเพื่อนผม
ด้วย ช่วยกูด้วยมันจะยิงกูไอ้นัทไอ้นัทต้องฆ่ามันไอ้นัทฆ่ามัน
โอ้ ผมแล้วผมแล้วมาแล้วมาแล้วตายดาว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 
ช่วยด้วยช่วยด้วยร้องขอชีวิตร้องขอชีวิต
โอเคตายแล้วครับทุกคน เพื่อนผมร้องขอชีวิตนะไหนอะอ๋อนี่นี่นี่
ตายเลย จะตายแล้ว
มา
ผมจะตายนะครับทุกคน
คุย มา
หนึ่งว่ามันต้องวนไป
ใช่
ต้องวนไปเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ว่ารู้
ไอ้นัทไอ้นัทไอ้นัทว่ากูกระโดดลงอย่างเร็วเลย
โอ้ทำไม ก็ขอกล่าวสวัสดีครับท่านผู้ชมกันด้วยนะครับอยู่กับผม NatGG ศูนย์ศูนย์เก้า และคลิปนี้เราก็อยู่กันในเกม Blood Strike กันอีกเช่นเคยนะครับผมนะแล้วก็ในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนผมมาเล่นเกม Blood Strike นะครับผมนะเขามีชื่อว่ากล้องนะครับเดี๋ยวเราไปคุยกับเขาเลยครับว่าจะเป็นไงไปดูกันนะครับ ไงครับคุณก้อง
โอ้ชื่อกล้องนะครับมาเล่นเกมนะเป็นพวกมือใหม่ขี้กากขี้กากครับ
โอเคครับก็นี่ครับชื่อกล้องนะครับเดี๋ยวผมจะพาเขามาสอนเล่นเกม Blood Strike นะครับเพิ่งเขาเพิ่งเคยเล่นนะครับป่ะเดี๋ยวเราจะพาคุณมาเล่น Blood Strike กันนะครับในโหมด ที่บอกเลยว่าโหดแน่นอน
ใช่แต่ตอนนี้ ผมกำลังไอ้นี่ครับปรับเสียงครับแล้วก็มีรถอะไรก็ไม่รู้ว่าขับผ่านมา
โอเคงั้นพร้อมหรือยังครับเนี่ย
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว พร้อมตายครับ
อุ้ย โอเคครับทุกคนเออแล้วก็คลิปนี้อาจจะมีคำหยาบเล็กน้อยครับอันนี้ต้องขออภัยนะเพราะว่ามันเป็นภาษาเพื่อนที่ทุกคนก็ใช้กันนะครับนะก็ไปไปเล่นเลยครับ อันนี้ก็เราก็มาโดดร่มมานะ
มันโดนล่มตรงไหนอะ
ก็เดี๋ยวจะประมาณ
Let's go here.
ตรงนี้ไหมชอบลงดี
อ่ะโดดเลยกูกูโดดแล้วอะ
มากูก็โดดไปโอ้โห
ที่อะไรอะ N O อะไรนะ N O S อะไรวะเนี่ย P R L S O N เนี่ยเออกูโดดตรงนี้แล้วก็เจอคนด้วย
อ้าว
กูว่ากูไม่รอดแล้วแหละ
อ้าวเราเราโดดคนละที่กันเลยเอาตายแล้วทุกคนเพื่อนกับผมโดดคนละที่ครับเพื่อนผมมือใหม่ผมควรไปสอนเขาแต่ผมไม่สอนแล้วผมไปของผมเนี่ย นะครับ
แล้วกูก็เจอคนด้วยกูว่ากูไม่รอดแน่ๆเลยไม่รอดแน่เลย
<laughs> อ่าการเล่น Blood Strike มือใหม่นะครับก็ต้องมีสตินะครับผมเพราะเกมนี้เกมเร็วนะ
ผมว่ากูไม่รอดแน่เลย โอ้เร็วจริง
นะครับก็
ประสบผมมีประสบการณ์เลยครับ Blood Strike คุณไม่ต้องพูดครับประสบการณ์เล่นมันหนึ่งรอบแบบเพิ่งเล่นมาแล้วบอกไว้ก่อนโคตรโหดเลย
อุ้ย
รอ
นะครับ
หาคนก่อนคือคนมันแบบไม่ค่อยจะโหดนี่
อุ้ยอย่าพูดอย่างนี้ดิ
เหมือนเจอคนนะเมื่อกี้
<laughs> พูดเราเคยพูดนะว่าเฮ้ยคนมันไม่ค่อยจะโหดหรอกแต่ว่าโดนยิงตายเลยเรียบร้อย
ไม่ไม่ไม่ ไม่เชื่อเรื่องอาถรรพ์นั้นหรอก
อุ้ยไม่เชื่อโอเคครับ รู้สึกว่าเพื่อนผมไม่เชื่อนะทุกคน
ได้ปืนอะไรมาก็ไม่รู้อ่ะ เอ้ยปืนปืนพื้นฐานหรือเปล่าไม่รู้อะไรทั้งนั้นแหละ
ปืนพื้นฐานก็ เอ็ม สี่ นะคือสำหรับมือใหม่นี่คือดีแล้วก็ เอ็ม ซี เอ็กซ์ อ่ะ เป็นปืนที่นิ่งมาก
เฮ้ยเจอคนเจอคน
เจอคนเหรอ
ไอ้อะไรอ่ะทำไม
เอ้า
เอ้ยเอ้ยตายฆ่าตายได้เจออีกคนนึงกูกูตาย
ตาย เรียบร้อยเพื่อนผม
อะไร เฮ้ยอะไรอะอุตส่าห์ทำให้มันหมอบได้มันมีอีกคนนึงอะไอ้ไอ้ขี้เหลี่ยมไอ้ขี้เหลี่ยมไอ้ช่วยเหลือตัวเองอะช่วยเหลือตัวเองมึงอย่ายิงดิ
ตายเรียบร้อยครับเพื่อนผมนะไปสวรรค์แล้วนะโอเคครับเฮ้ยมีคนมา
แล้ว แล้วเกิดแล้วเกิดใหม่ได้ไหมเนี่ย
ได้ได้ คือตราบใดที่เพื่อนยังไม่ตายอ่ะเพื่อนในทีมยังไม่ตายก็สามารถเกิดใหม่ได้หรือเราสามารถไปชุบเพื่อนในร้านค้าได้นะ
เกิดใหม่ เอาไอ้นัทเฮ้ยไอ้นัทเลเวลสามเฮ้ยนัทเลเวลสามวะ
ฮะ อ่าฮะ
โหดเกินเฮ้ยมาแล้วมาแล้วนี่คือเกิดใหม่ได้กี่รอบเนี่ยได้ทุกรอบใช่ไหมก่อนจะถึงตาสุดท้ายใช่ไหมเฮ้ยไอ้นัทเนี่ยชื่อไอ้นัทแม่งอุตส่าห์ยิงมันแล้วแล้วปืนมันไม่ใช่ปืนกดค้างรัวๆมันปืนแบบว่าซูมเอาแล้วก็ยิงทีละนัดโคตรกากเลยอะ
อือฮึ ปืนปืนอะไรมันมันชื่อปืนอะไร
ไม่รู้ว่ากระบอกยาวๆเหมือนสไนอะพอเล็งแล้วมันแบบว่ามันซูมอะ
มาซูม
โคตรกากเลย
อันนี้ไม่รู้นะ
มันไม่ชอบเลยปืนโง่มาก
อ่าฮะ
แต่ยิงแรงนะแต่ยิงแรง
โอเค
เฮ้ยเจอ เอ เค มันเสร็จกูเรียบร้อยแล้วแหละมึง
เอเค โอเคครับ เฮ้ยมีคนมีคนล่างล่างล่างเนี่ยเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้มือใหม่ลองยิงมาแล้วมาแล้วนี่มือใหม่ครับโอ้โอ้หืมโอ้
กูนึกว่าคน
ไอคนคนไอเฮียคน
Yuna, you've got this.
ตายแล้วทุกคนเพื่อนผม
ด้วย ช่วยกูด้วยมันจะยิงกูไอ้นัทไอ้นัทต้องฆ่ามันไอ้นัทฆ่ามัน
โอ้ ผมแล้วผมแล้วมาแล้วมาแล้วตายดาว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 
ช่วยด้วยช่วยด้วยร้องขอชีวิตร้องขอชีวิต
โอเคตายแล้วครับทุกคน เพื่อนผมร้องขอชีวิตนะไหนอะ
ตายเลย
อ๋อนี่นี่นี่
จะตายแล้ว
มา
ผมจะตายนะครับทุกคน
คุยเพื่อนร้องขอชีวิตแล้วทุกคนเราควรชุบนะครับโอเค มานะครับ
เลือดจะเลือดน้อยแป๊บนึงแป๊บนึงขอขอแบบโอ้ยเดี๋ยวกูโอ้ยอะไรเนี่ยพุ่งทำไมเดี๋ยว กดในกระเป๋ากูหากระเป๋าไม่เจอนี่กล่องพยาบาลไม่มีด้วยเอามาดิ
โอเคได้ได้ได้เดี๋ยวกูให้นี่กูมีอยู่เออ
มีมือใหม่ไงเอ้ยวางมีวางกับ
เออนี่นี่นี่โล่อ่าทิ้ง
วางโล่ก่อน
ทิ้งทั้งหมดเลยอ่ะเอายาไปครับทหารมือใหม่
มึงคิดว่าให้กูทั้งหมดแล้วมันจะมีคุณค่าเหรอวะ
มีเว้ยเพราะว่านี่เป็นประสบการณ์การดูยิงตายมันก็คือประสบการณ์อีกอย่างที่เราควรจดจำเอาไว้ นะ <laughs> อะไรวะ
กระโดดลงไปตายนะนึกว่าจะโชว์ช็อตเท่ฆ่ากลางอากาศเนาะ
เรา
ลงไปตาย
เขาอ่ะลงมาเท่ๆแต่ว่าเราอ่ะลงไปให้เขาสอย โอเค
อุ้ยอุ้ยนึกว่าเห็นไอ้นัทมันเป็นเป็นฝั่งตรงข้ามไหมกูนึกว่าแม่งเป็นฝั่งศัตรูดีกูกูหมัดมวยเอาเดี๋ยว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็นนะใจเย็นหมัดมวยก็สู้เขาไม่ได้นะ
ไม่รู้อ่ะปืน เอ เค น่าจะดีที่สุดสำหรับในกระเป๋ากูเพราะกูมี เอ เค สองกระบอกว่ะ
โห เอ เค สองกระบอกเลย
เอามาทำไมก็ไม่รู้เอามาทำไมวะสองกระบอก
ระวังตายเด้อสองสองกระบอกนี้ก็ช่วยไม่ช่วยไม่ได้นะ โอเค
มาแล้ว
ก็
ดีนะที่มันไม่ยิงศพกูกูไม่อยากตายอีกรอบหนึ่ง
<laughs> ก็เราควรจะอยู่เกาะกลุ่มกันเอาไว้นะ
เกาะกลุ่มกันดิถ้าไม่มีถ้าไม่มีมึงกูจะอยู่ได้ยังไงอ่ะ
<laughs> อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วหายเป็น แล้วไอ้นัดหายเฮ้ยอ๋ออยู่อยู่ด้านบนนี่หว่ากูว่าอยู่ด้านล่างกู
เราอยู่ด้านบน โอเค เออ แล้วก็มันจะมีพาพลังงานนะเว้ย
เออเห็นอยู่ไอ้หลอดไฟฟ้าใช่ไหมเอ้า
มันจะมีหลอดฟ้ากับหลอดม่วง คือมันจะช่วยทำให้เกาะเราอ่ะ มันคือไงแข็งแรงขึ้น มันทำให้เราอ่ะยิงตายยากเว้ย นะ
อืมกูว่าจากตรงกูไม่มีเกาะ
อ๋อ เอาอันนี้ไงเองเกาะฟ้า เกาะที่มันดีสุดคือเกาะทองเว้ย เราสามารถเอาเงินไปซื้อพลังงานที่ร้านค้าได้นะ มันจะมีอยู่ในตามแมปอ่ะ เห็นไหม
เฮีย
แล้วก็จะม
โอ้ยี
ภารกิจด้วยนะ ซึ่งเราสามารถทำเพื่อแลกตังค์มาซื้อปืนจาก loadout หรือพลังงานได้ ในร้านค้ามันจะมีทุกอย่าง มีกระสุน มีปืนที่เราอยู่ใน loadout อ่ะ ลองมาดูได้นะ
อืมใช่มึงพูดมากูไม่เข้าใจเฮียอะไรสักอย่างเลย
อ้าว <laughs> ทหาร ทำไมเป็นอย่างนี้
กูกูไม่เข้าใจอะไรสักอย่างเลย
อุ้ย นี่ นี่เราพูดเร็วไปอ่ะนะ โอเค ไม่รู้เหมือนกัน วง วงบีบแล้ว วงบีบ เราอยู่นอกวงอ่ะเนี่ย เข้าวงก็ประมาณนี้เลย
วงบีบเลยนัดอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่นี่หว่า
นี่อยู่อยู่นี่อยู่นี่ ก็ไป เดี๋ยวเรา
เราไปตรง
ไปไหน
ไปตรง เราไปตรงที่ปลอดภัยไงที่มันเป็นวงกูว่าคนเยอะแน่ๆเราต้องเจอคนแน่นอนเฮ้ยเราหารถก่อนเราหารถก่อนไหม
มา เฮ้ยใน map
จะมาชนคน
map นี้มันมันไม่ค่อยมีรถนะ มันมันต้องซื้อจากร้านค้า เดี๋ยวเก็บตังค์ซื้อไหมไอ้ map นี้มัน map เล็กเว้ย
เราเคยตก เฮ้ยปีนตู้คอนเทนเนอร์ได้ด้วย
ปีนได้ปีนได้
เฮ้ยเฮ้ยกูเห็นรถตำรวจกูคิดว่าขับได้ไหม
ไม่ได้ครับ มันมันเป็นโมเดลเฉยๆตกแต่งด่าน
อะไรเนี่ยแปดเมตรอ๋อกูไม่
โอ้ยย่าโอ้โอ้
หายแล้ว
โอ้ โทรศัพท์ร่วง โอ้
ร่วง
เหี้ย โอ้
เฮ้ยชักปืนมาก่อนเลย
โห โทรศัพท์ร่วงตะกี้ เกือบไปละ
ไอ้โล่บาเรียนี่คือสามารถกันกระสุนได้ใช่ไหม
การกระสุนได้ เราแล้วเราสามารถยิงออกไปได้ด้วยนะ
เฮ้ย
โคตรดี
จริง
เนี่ย
ตอนกูเล่นตาแรกกูแบบว่าไอ้นี่ไปเลยนะทิ้งเอ้ยกล่องพยาบาลแบบใหญ่
มันมียูเอวีสแกนคนด้วยนะเว้ย
กล่องพยาบาลแบบ
เดี๋ยวเราซื้อรถก่อนไหมเออ เนี่ย
อุ้ยคันที่หายเลยอะไรก็ไม่รู้อะ
แล้วใครจะเป็นคนขี่รถอ่ะเนี่ย เฮ้ย มีมีคนเพิ่งโดดร่ม
ไหนไหนไหนเฮ้ยเฮ้ยอะไรน่ะ เอ้ยกูว่ารถทับกูตายแน่เลยถ้ากูอยู่ตรงไอ้วง
คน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 
ฟ้า
ระวังนะนี่กอกอแตกกอแตก เกือบตายเกือบตาย
ทำไมกูยิงไม่โดนเลยวะ
<laughs> ไป
โอ้จนหมดแม็กไม่โดนสักนัดเลยอ่ะ
เอ้า
ไม่โดนสักนัดเลยจนหมดนะ
อุ้ย
หมดเวลาเลยใช้เวลาไม่ได้
ตอนนี้คือเกมเราแหลกมากเฮ้ยคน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  ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ไอ้คนวะ
ดาวหนึ่ง ตายตายตาย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วชนมันชนมันชนมัน
คน
ตายตายตาย
คนคนเจอคนเจอคนเมื่อกี้เจอคนเมื่อกี้มันนั่งย่อนั่งย่อ
นั่งย่อเหรอ
กูกูเห็นวงไอ้นัทมามารีบมาขึ้นรถไอ้นัทขับไอ้นัทมึงขับเลยขับเลยขับเลย
เกมเอ่อในรถเราสามารถออกออกมายิงได้นะ
กูจะนั่ง
มา
อ๋อนี่เหรอเฮ้ย
ใช่ เรามาเป็นเด็กแว้นกันดีกว่าทุกคน
แค่นี้ แค่นี้ก็ไม่มีใครทำอะไรกูได้แล้วกูไร้เทียมทานละ
ใช่ใช่ เฮ้ยแต่เกมเกมนี้มีรถระเบิดนะเว้ยมันทำได้นะ
เออ <laughs> มันพื้นฐานเกมนั่นแหละรถระเบิดอ่ะ โอ้โหแล้วมึงมาอะไรใกล้ๆ
โอ้ย โอ้ยโอ้โหขนาดคนเล่นเป็นแม่งยังขี่รถไม่เป็นเลยเนี่ย
จริงขี่ยากจริงคือตอนนี้แบบว่า
อ่า
เฮ้ยนี่เปลี่ยนปืนดีกว่านี้กูแบบว่าเน้นซุ่มโจมตีไง
นี่กูขี่ขึ้นนี่เลยโอ้โหเอาละ อื้อหือ กูกลัวกูต้องไปสอบใบขับขี่ว่ะ
ไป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 
โอ้ มา
หนึ่งว่ามันต้องวนไป
ใช่
ต้องวนไปเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ว่ารู้
ไอ้นัทไอ้นัทว่ากูกระโดดลงอย่างเร็วเลย
โอ้ทำไม เดี๋ยวนะที่มือใหม่ยังมีสติทุกคน เพื่อนผมยังมีสตินะ
เห็นแม่งลงไปพวกกูไอ้นี่แล้วกูรีบขึ้นดีกว่าแม่ง โอ้โหให้กูขับก็ก็เหมือนกันนั่นแหละแค่ชนไปชนมาจะได้ระเบิดหรือมั้ง
นั่นแหละ
เนี่ยนะเอ้ย
โอเค
ตอนนี้เราควรหาคน
หาคนเหรอเดี๋ยวเราเงินไม่พอซื้อสแกน ยู เอ วี ว่ะ
อันนี้คือแบบว่าโหดๆเลยใช่ไหมเพราะว่ามึงเล่นโหดไงแล้วคือกูเป็นคนกากๆไม่มีบอทแน่นอนใช่ไหม
มันมีอยู่นะ อ่า ตอนนี้วนเหลือนิดเดียวแล้ว
แต่มีน้อยหรอกเพราะว่ามึงเล่นนานแล้วอ่ะกูจะก้าวข้ามขีดจำกัดไงเพราะว่าแบบว่าจากเล่นกากๆใช่ไหมกูไปเล่นกับคนเก่งๆอ่ะพอกูชินแล้วไปเล่นกับพวกกากๆอ่ะกูจะโหดไง
อืม อุ้ย ใช่ใช่ใช่ มันต้องอยู่กับการปรับตัวด้วยเวย
ความคิดกูว่าแบบนี้แหละเมื่อไปเล่นจริงก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะ
อ่า เฮ้ยนี่คนคนคน
เฮ้ยกู
นี่นี่นี่มันอยู่มันอยู่นี่ ระวังเด้อโอ้ยซ้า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 ย
เฮ้ยยิงนี่นี่เอาดิเอาดิซ้ำศพกูซ้ำศพเอายิงไม่โดนสักนัดเลย
สวยสวยสวย สวยกล้อง <laughs>
ยิงไปแล้วทำไมปืนอันนี้มันขึ้นลงขึ้นลงอ่ะกูเกะกะ
เฮ้ย มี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  มันมันมันขึ้นบ้านมันขึ้นบ้าน มันมันหนีแล้วเว้ย
อืมมันหนีแล้วมันกากไง
นี่มันมันมันขึ้นบนมันขึ้นบน
ไอ้นัทไม่น่าตายหรอก
ใช่ อยู่ล่างอยู่ล่างระวังนะ
ใช่
ระวังนะมันมันอยู่ล่าง
เฮ้ยไอ้นัทไอ้นัทไอ้นัท
ไหวไหมไหวไหม ดาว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  สวย
วายวายแพ้มือใหม่แพ้มือใหม่อ่ะเราอ่ะแพ้มือใหม่อ่ะ
สวยกล้อง อุ้ย โอ้โหแต่เลือดเองนิดเดียวนะเกือบแล้วนะเกือบไปสวรรค์แล้วนะเว้ยเลือดเองอ่ะ
โอ้ยเก็บเก็บยากินก่อนเอาเอายายายา
เดี๋ยว
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว smoke เดี๋ยว smoke อ๋อ โอ้เฮ้ยคนนี้คนมา เนี่ยเฮ้ยคนคนคน ดาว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 
สโมกเคียแล้วโอ้ อ๋อมึง <laughs> ติดเดินติดตัวเพื่อนได้ด้วยเหรอวะเอาชนะเอาดิเอา
เรียบร้อยเกมนี้มันเดินติดตัวเพื่อนได้นะเว้ยเออ
บอกแล้ว อะไรนะ
เกมนี้มันเดินติดตัวเพื่อนได้กูเคยตายเพราะเพื่อนมาก่อนละ
เออกะจะไปยิงมันเดินติดตัวมึงนะ
คือ กูเคยเล่นน่ะกับคนที่สุ่มมาครั้งหนึ่งอ่ะแล้วมันขวางหน้าประตูกูตอนกูจะออกอ่ะแล้วศัตรูแม่งก็ยิงกูตายพอดีอ่ะแล้วแล้วแม่งก็ตายยกทีมอ่ะ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมนะก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้
ให้ให้ให้กูลาด้วยให้
ฮะ
ให้กูลาด้วยดิให้กูลาด้วยดิ
โอเคเดี๋ยวงั้น ให้เพื่อนผมลาก่อนแล้วกันนะครับก่อนที่จะจบคลิปนี้นะไหนเพื่อนนายจะว่าไงเลย
คิดก่อนแป๊บนึง
โอเค
<laughs> เจอกันคลิปหน้าอยากให้มาอีกก็ ก็คอมเมนต์มา ถ้าไม่อยากให้มาอีกก็ก็คอมเมนต์มาเออกดหนึ่งนะเอออยากให้มาอีกกดหนึ่งนะอยากให้ไม่มาก็กดสองนะ
โอเคครับ งั้นโอเคงั้นก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากผมอย่าลืมกดติดตามด้วยสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนจุ๊บบาย